สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่องโปโลไฮโซนะครับ คลิปนี้จะพามาดูม้าอยู่ในคอกนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ม้ากินหญ้ารอจ่ายอาหารนะครับ ช่วงเก้าโมงครึ่งนะครับ หรือเก้าโมงสี่สิบห้าประมาณนี้นะครับ เราจะไม่จ่ายเกินนี้นะครับ ตอนนี้ก็ม้าทุกตัวก็ เข้าคอกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เก็บกวาดหน้าคอก นะครับ เสร็จ ครับ สะอาดเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ต้องใช้พัดลมเสริมนะครับ ตัวนี้ กล้องผมจะมืดไปหรือเปล่า ตัวนี้ก็รอกินอาหารอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นหญ้าทีโมทีนะครับ กับหญ้าเพงโกล่านะครับ หลักๆเราก็จะจ่ายหญ้าเพงโกล่านะครับ ส่วนทีโมทีก็เป็นหญ้าเสริมนะครับ ตัวนี้ก็ลุงมาปูคอก อย่างหนาเลยครับ เพื่อให้ม้านอนได้สบายนะครับ ที่นอนนุ่มๆ ฟางแล้วก็จะใส่ ให้มันได้ปริมาณนะครับ เราจะไม่ใส่ น้อยนะครับ ถ้าใส่น้อยเวลาม้าเอ่อนอนนะครับ มันจะโดนปูนนะครับ ขาจะโดนปูน เวลาลุกก็จะเจ็บนะครับ เจ็บ หัวเข่านะครับ ตอนนี้ ก็รอนะครับ ที่โผล่หัวออกมานี่ก็คือ มันนึกว่าเขาเข็นอาหาร เอ่อ รถเข็นอาหารมานะครับ มันก็เลย ออกมารอละนะครับ มีเด็ก น้องณิชานะครับ มาเดินดูม้า เดี๋ยวผมจะพาเดินดูครับ คือต้อง ต้องให้ม้ากินหญ้าก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ จ่ายหญ้าเพงโกล่านะครับ แล้วก็หญ้าทีโมทีด้วยนะครับ หญ้าทีโมทีนี่จะหมดก่อนหญ้าเพงโกล่านะครับ ม้าจะชอบหญ้าเอ่อทีโมทีเยอะกว่านะ ดูจากการจ่ายแล้ว คือทุกตัวก็จะกินหญ้าเอ่อทีโมทีก่อนนะครับ หญ้าทิโมธีเราไม่ได้จ่ายเยอะเหมือนหญ้าเพงโกล่านะครับ เป็นแค่หญ้าเสริมนะครับ ตัวนี้ทำไมไม่กินหญ้าวะ ฮะ รออะไร น่ะ เดี๋ยวไปดูน้องณิชาเล่นกับม้าหน่อย โอ้ย
จับได้เลยจับได้แล้ว
แนนดูน้องด้วยนะ เดี๋ยวม้ากัดนะ
จับได้เลย
เดี๋ยวม้ากัดนะแนน อย่าไว้ใจมันมากนะม้านะ
เดี๋ยวมือขาดเลย
นิชาขี่ม้าไหม
ใช่ขี่ม้าไหมคะ
นิชาขี่ม้าไหม
ขี่ค่ะต่อขี่ค่ะขี่ม้าค่ะเอออย่าไปเปิด
ฮะ อย่าเปิด อย่าเปิด
ดิฉันจะขี่ม้าค่ะ มาให้ลุงมือพาขี่ม้า
แนน แนนระวังหน่อยแนน แนน
ให้ลุงมือพาขี่ม้าปะขี่ก็ติดกินหัวเด็กอย่างเดียวเลย
อย่า อย่าไปไว้ใจมันมากเด้อม้านะ ลูบได้อยู่ แต่อย่า อย่า ไอ้นี่นะ อย่าเผลอนะ ม้าบางตัวมันก็ไม่กัดหรอกครับ แต่เราต้องระวังไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกัดมือ
เออ
อย่ากัดมือน้องอ่ะ
นิชาขี่ม้าไหม
ขี่ไหมคะ
ขี่ม้าไหม
ขี่
ขี่เหรอ
ขี่ตอบขี่ด้วยนะขี่
นิชาเนี่ยไม่กลัวม้านะครับ <laughs>
อย่าไปแลบลิ้นใส่กันสิ <laughs> โอ๊ยแล้วจะไปแลบลิ้นใส่กันทำไม
เอาใหม่ดินิชาทำใหม่ดิ ทำยังไงเมื่อกี้
แม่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 
<laughs>
โอ้ยเอ้ยโอ้จะไป
ขี่ม้าไหม ขี่ม้าไหม
ขี่ม้าไหมคะขี่
ขี่ โอ้ย
อ่ะลูกพาให้ลุงมึงพาขี่ม้า
พ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหน พ่อไปไหน ฮะ พ่อไปไหน
พ่อทำงานหรือพ่อทำงาน
ปปปปปมาไหน
พ่อไปไหนพ่อพ่อพ่อไปไหน
ฮะ
ปปมานะ
กลัวม้าไหม
หรือพ่อพ่อทำงานนะ
ไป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 มานะ
นิชากลัวม้าไหม
โอ้
ฮะ
ไม่กลัวฮือ
<laughs>
ฮือไปไปไปดูม้าจะขี่ม้าอย่างเดียวเลยนี่จะขี่ม้าอย่างเดียวเลย
ตอนนี้ก็รอแค่จ่ายอาหารนะครับ แล้วก็ จะเสร็จ ภารกิจช่วงเช้านะครับ ต่อไปก็จะเป็นช่วงบ่ายอีกนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ช่วงบ่ายก็ลงมาก็ ทำคอกก่อนนะครับ ช่วงบ่าย ทำคอกอะไรเสร็จ ปัดแปรงม้าเสร็จนะครับ ก็รอเวลาก็เอาม้าออกไป วิ่งออกกำลังกายนะครับ นี่ก็ปูที่นอนให้อย่างหนาเลยนะครับ นอนได้สบายเลย นี่เป็นม้าของโปรปอน นะครับ รอกินอาหารแล้ว หญ้าหมดหรือยังเนี่ยฮะ ทำไมไม่กินหญ้าก่อน วัสก้านะครับ ตัวนี้ ตัวเด่นเลยครับ ตัวนี้ สีสวยนะครับ ขี่ดีนะครับ ตัวนี้นะ ขี่ดีด้วยนะครับ สีก็สวยด้วยนะครับ แต่ทำไมไม่กินหญ้าวะ ฮะ หรือว่ากินอิ่มแล้ว เนี่ยจะสังเกตได้ว่า ม้า ทุกตัวครับ มันจะกินหญ้าทีโมทีก่อนนะครับ ส่วนหญ้าแพงโกล่าก็จะเหลือนะครับ บางตัวก็หมด บางตัวก็เหลือนะครับ อย่างตัวนี้ก็ต้องมีพัดลมเสริมอีก นะครับ ตัวนี้ขี้ร้อนนะครับ ต้องมีพัดลมช่วยนะครับ คอกนี้ ไม่มีม้าครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ เทขี้ม้านะครับ เทฟาง นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นลาน นะครับ เป็นลานจอดรถ นะครับ อันนี้ก็ห้องอาหารนะครับ เออ เห็นลุงมาแวบๆเมื่อกี้ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลุงมาก่อน ลุงมารอจ่ายอาหารหรือเปล่าวะเนี่ย รอจ่ายอาหารมาไว้ ฮะ มียังกินมานี่
ไม่มีอ่ะ
ผมมียังกิน เดี๋ยวเขาจะเอาปลามาให้เด้อ เฮ็ด เฮ็ดกินนะ
ป้าจะใช้ไปก่อนกันอ่ะ สาม
ฮะ
จะใช้ไปก่อนกัน
จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้นะเอาไว้กินตอนแรกก็ได้
ไม่ใช่ แค่ เก้าโมง ยี่สิบ
ดูอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ได้บอก
เก่งนะวอลเลย์บอลไทยเนี่ย นี่ก็เป็นห้องอาหารนะครับ วันนี้มีหญ้ามาส่งด้วยครับ เขาเอาหญ้ามาส่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ